ละครสั้นเรื่องเด็กชายฟุ่มเฟือย ทุกคนเราไม่ได้หายไปนะ แต่แค่ว่านักพากย์กับพวกเราอ่ะไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน แล้วช่วงนี้โควิดทุกคนก็อย่าลืมรักษาตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะ ล้างมือกินของร้อนเว้นระยะห่าง นะคะทุกคนแล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้อาจจะไม่มีนักพากย์ผู้หญิงมานะคะ เพราะว่า พวกเราไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะ บอกไปแล้วนะคะ งั้นเชิญรับชมเลยค่ะ ณ บ้านครอบครัวแห่งหนึ่ง บ้านนี้ดูเป็นบ้านที่อบอุ่น และนี่ก็คือข้างในของบ้าน ลูกชายคนนี้ชื่อว่าโต้ง เขาเป็นคนฟุ่มเฟือยมาก ทุกวันเขาจะขอเงินแม่และพ่อเพื่อไปเติมเกม แม่ฮะ วันนี้ผมขอสัก300ได้ไหมครับ ลูกจะเอาไปทำอะไรเหรอลูกโต้ง ก็ผมจะเอาไปซื้อขนมอะไรพวกเนี้ยครับ ได้เลยจ้ะลูก พ่อครับ ว่าไงลูก ผมพอจะมีให้ผมสัก500ไหมครับ แล้วลูกจะเอาไปทำอะไรอ่ะ ผมว่าจะไปเอาค่าอาหารให้คุณหมา ให้น้องหมาครับ ได้เลยลูก เดี๋ยวพ่อให้ แต่ต้องไปทำคณิตศาสตร์ให้เสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพ่อให้แน่ งั้นไปทำคณิตศาสตร์ก่อนนะ โต้งเป็นคนที่ไม่เก่งคณิตศาสตร์ พ่อจึงให้ทำโปรแกรมคณิตศาสตร์ แต่โต้งเก่งวิชาอังกฤษที่สุดในห้องเรียน โอ้ย คณิตศาสตร์นี่มันก็ยากอยู่นะเนี่ย คุณ วันนี้เราไปเที่ยวสวนสนุกกันดีไหม งั้นก็ได้นะคะ อาหารเสร็จแล้วล่ะ คุณคะ อาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันไปเรียกลูกก่อนนะคะ โต้ง โต้ง พักคณิตศาสตร์ก่อนแล้วมากินข้าวก่อนมา มื้อเช้าได้แล้วนะ โอ้ แป๊บนึงแม่เดี๋ยวผมไป ผมขอเสร็จบทนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปด้วยนะครับ งั้นก็ได้นะ งั้นแม่ไปกินกับพ่อก่อนนะ ต้องรีบมานะ เดี๋ยวอาหารจะเย็นหมด ไปคุณกินข้าวก่อนเดี๋ยวต้งก็มา อ้ยทำเสร็จสักที เหนื่อยเป็นบ้าเลย เหมือนได้เห็นพ่อพูดกับแม่อยู่นะว่าวันนี้จะได้ไปสวนสนุก ดีใจจัง วันนี้ข้าวอร่อยมากเลยนะแม่แม่ทำไข่ข้าวห่อไข่ให้ผมแล้วเนี่ยใช่แล้วจ้ะลูก โอ้แม่อร่อยมาก อร่อยมากเลยนะครับคุณ โอ้ นี่โต้งอย่ากินมุมมามนะ โอ้โห ทั้งสามได้กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย เพราะฝีมือแม่เป็นฝีมือที่อร่อยที่สุดในบ้าน เฮ้ยผมกินหมดแล้วนะแม่ เก่งมากจ้ะกินหมดเกลี้ยง เฮ้ย ทำคณิตต่อละ สวนสนุกงั้นผมไปเตรียมรถก่อนนะ ได้เลยจ้ะคุณ รถนี้ มันนั่งกันได้แค่2คนก็ไว้สำหรับไปทำงานของพวกเราสินะ งั้นเอารถนี้ดีกว่า มี4ที่นั่งเลย กำลังดี ล้างจานก่อน ฮะ อะไรคะ คุณผมเตรียมรถได้แล้วไปเรียกโต้งมาเร็ว โต้งโต้งโต้งคะ รีบเข้ามาได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสวนสนุกกันนะจริงเหรอครับ เฮ้ยผมดีใจมากเลย ไปจัดโต้งไปกัน ทั้งสามดีใจมากที่จะได้ไปสวนสนุก เพราะช่วงโควิดนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลย โอ้ยผมดีใจมากเลยอะช่วงนี้อยู่แต่บ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมดีใจ ตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอโต้ง ใช่ครับผมดีใจมากเพราะพวกเราไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในบ้าน มาเดี๋ยวพ่อจอดรถก่อน มาเลยลูกๆมาครับคุณเอาลูกออกมาก่อน รอผมด้วยครับ ไปกัน ผมดีใจจัง พ่อ ก็ดีใจเหมือนกันแม่ก็ดีใจเหมือนกันนะจ๊ะ ทั้งสามดีใจกันมากที่จะได้มาสวนสนุก เดินมา หน้าก็ยิ้มแล้ว โอ้ย คุณคะ มีอะไรงั้นเหรอ ก็ฉันว่าจะไปซื้อ ไอศครีมแล้วก็ป๊อปคอร์นให้ลูกก่อนนะคะ ได้ไหมคะ ได้เลยได้เลย เฮ้ย นี่ผมจะได้กินไอศครีมแล้วก็ป๊อปคอร์นเหรอ ผมไม่ได้กินนานมากเลยนะเนี่ย ผมได้กินแต่ ไอศครีม แท่งอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้กินแบบ วานิลาแบบนี้เลย ผมไม่ได้กินไอติมโคนมานานแล้วนะ แล้วก็ป๊อปคอร์นด้วย เชิญ เชิญเลยจ้า โอ้โห แม่ ซื้อโคนใหญ่ให้ผมเลยนะเนี่ย โอ้โห อร่อยมากแม่ ขอบคุณนะครับ อันนี้จะป๊อปคอร์น กินตอนไหนก็ได้นะ งั้นพวกเราไปเล่นเครื่องเล่นกันก่อนนะ เดี๋ยวครับแม่ เดี๋ยวผมกินแป๊บ <laughs> งั้นรีบมานะ แม่รอผมด้วย เราจะไปเล่นเครื่องเล่นไหนก่อนดีนะ ผมคิดว่าเอาเสียวๆก่อนละกัน เอาแบบชิงช้าสวรรค์ก่อน แบบเริ่มต้นน่ะ ที่นี่วิวสวยมากเลยนะเนี่ย แล้วก็ตามด้วยรถไฟ เฮ้ย ฉันคิดว่าพวกเรา เล่นกันเหนื่อยแล้วนะ เฮ้ย หอบเลยเนี่ย งั้น เรากลับบ้านกันเถอะ แม่ครับ แวะซื้อทาโกยากิให้ผมด้วยนะครับ ได้เลยจ้ะ คุณคะ ไปซื้อทาโกยากิให้ลูกด้วยนะคะ ได้เลยครับ โอ้ย ค่อยๆขับก็ได้ค่ะคุณ ครับครับ นั่นไง อยู่ข้างหน้าแล้วครับแม่ นี่ไง ร้านทาโกยากิ ขอทาโกยากิ 3 กล่องแล้วกันนะคะ ได้เลยครับ ไป กลับบ้านกัน เดี๋ยวเรากลับบ้านไปกินทาโกยากิกันก่อนนะ เย่เย่เย่ ผมไม่ได้กินทาโกยากินานมาแล้วด้วย และนี่ก็คือเหตุผลที่โต้งฟุ่มเฟือย โต้ง ซื้อทั้งทาโกยากิ ป๊อปคอร์น และไอศครีม เสียไปหลายบาทเลย แม่ พ่อรอผมด้วย ไป เรารีบเข้าบ้านกัน โอ้ย ผมหิวแล้วครับแม่ ได้เลยจ้า ได้เลย อ่ะ ทั้งสามได้กินทาโกยากิอย่างอร็ดอร่อย ร้านที่ลูกมาซื้อประจำเนี่ย อร่อยมากเลยนะ ครับ งั้นผมไปอาบน้ำก่อนนะ เฮ้ย อาบน้ำดีกว่า โอ้โห น้ำอุ่นมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย สบายมากเลยอะ คุณคะ เงินเรากำลังจะหมดแล้วนะคะ เราต้องนอนเร็วมากเลยนะคะ เพราะพรุ่งนี้เราต้องรีบไปทำงาน ไม่เป็นไร เราก็อยากให้ลูกมีความสุข มืดแล้วเหรอเนี่ย กำลังอินกับการร้องเพลงในห้องน้ำเลย เปลี่ยนชุด เล่น PS5 ดีไหม ไม่เอาดีกว่า เล่นคอมพิวเตอร์ดีกว่า วันนี้เลยได้ข่าวว่า Genshin Impact อัปเดต โอ้โห อย่างนี้ต้องสุ่มกาชาสักลูกละ โอ้ย เครียดเลยอะ พวกเราต้องตื่นเช้ามากเลยนะเนี่ย คืนนี้ โต้งมีความสุข แล้วก็ดีใจ รีบไปอาบน้ำดีกว่า ทั้งคู่ได้นอนหลับกัน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า ส่วนโต้งก็คงยังเล่นเกม โอ้ย ง่วงแล้วอะ นอนก่อนดีกว่า ฝันดี เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย โอ้ย คุณคะตื่น ตื่นค่ะคุณ ตื่น โอ้ย เอาเป็นว่าไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนดีกว่า สวัสดีเจ้าหมา ตื่นแต่เช้าเลยนะเนี่ย วันนี้เราตื่นเช้ากันมากเลยนะคะเนี่ย ปกติเราจะตื่น 7 โมงตรง ถ้างั้นไม่เป็นไรหรอกค่ะ ค่อยโต้งมาหาเราที่บริษัทคนเดียว น่าจะไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะบริษัทเราอยู่ใกล้อยู่แล้ว ถ้างั้นไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวโต้งก็มาเอง ยังเครียดเรื่องเมื่อวานอยู่เลย ทำไมเราถึงไม่นึกถึงเงินบ้างนะ ว่าไหมคุณ จริงด้วย ไปให้โต้งหมดแล้วนะสิ ไม่เป็นไรหรอก ตื่นแต่เช้ามาทำงาน เอาล่ะ รีบเข้าบริษัทกันเถอะ โอ้โห วันนี้ลูกน้องมาเช้าเลยนะเนี่ย โอ้โห เอาเป็นว่า ผมไปทำงานแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ เน่ งานที่ลูกค้าจังหวัดตรังน่ะ เสร็จยัง โอ้ยใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้เราได้ส่งช่างไปแล้วครับ ช่างกำลังจะเสร็จแล้วครับ ช่างได้ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่เก็บรายละเอียดครับ ดี เฮ้ย ดีดีดี อย่างนี้แหละ มันต้องอย่างนี้ โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เอาพ่อแม่ไปไหนแล้วเหรอเนี่ย ปกติไป7:30ไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะ ล้างหน้าแปรงฟันก่อน แล้วไป ชุดนี้กำลังดีเลย ชุดนี้ชุดโปรดเราเลยนะเนี่ย มันหล่อเฟี้ยวเลยอ่ะ รีบไปเถอะ ไปกัน เฮ้ย ก็เด็กอย่างนี้แหละ ทำไมไม่มารับด้วยเนาะ ไม่รอเลย ต้องให้มาวิ่งเหนื่อยหอบเหงื่อออกอีก เฮ้ย เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เหนื่อยแล้วนะ โอ้ย เหงื่อแตกไปหนึ่งละ เร็วๆสิ โหย เมื่อไหร่จะสูง เฮ้ย วันนี้ขอเงินแม่สัก500ดีกว่า แล้วก็ขอพ่อสัก700แม่ครับ แม่ครับ พอจะมีให้ สัก500ไหมครับ อ้าว แม่ แม่ครับ เฮ้ย เฮ้ย สายตาแม่ จ้องไปที่โต้ง แต่ไม่ได้ตอบโต้ แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรเลย เพราะแม่กำลังยุ่งเรื่องงานอยู่ และกำลังคุยกับลูกค้า เฮ้ย แม่ ไม่สนใจเลย มัวแต่ทำงาน น่าเบื่อ ไปหาพ่อก็ได้ เฮ้ย เสียอารมณ์ ไปหาพ่อ พ่อน่าจะสนใจเราแหละ แม่ เฮ้ย เบื่อเบื่อเบื่อ ทำไมวันนี้ไม่เหมือนวันอื่น ทำไมไม่สนใจเราบ้าง เฮ้ย พ่อครับพ่อ พ่อ พ่อครับ พอจะมีให้สัก700ไหมครับ พ่อ พ่อครับ นี่ รีบเสร็จเร็วนะ ช่างเนี่ยที่ส่งไปก็เยอะ พ่อคุยแต่เรื่องงานอะ ทำไมไม่สนใจเราบ้างอะ ทั้งแม่ทั้งพ่อเลยอะวันนี้เป็นไรอะ ทั้งสอง พ่อและแม่ของโต้งทั้งสอง มัวแต่ทำงานทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนทั้งวันแบบไม่สนใจโต้ง และนี่ก็คือนานๆต่อมา พ่อแม่ของโต้งก็คงยังทำงานอยู่ แต่ พ่อ ก็ได้ซื้อจักรยานใหม่ให้โต้งเพราะตอนนั้น เห็นโต้ง วิ่งมาเหนื่อย วิ่งมาบริษัทเหนื่อยก็เลยซื้อให้ เพื่อเดินทางสะดวก โต้งบอกกับพ่อแม่ว่า จะมาสวนสาธารณะ มาเล่น กลับสักประมาณ 5:30 โต้งเล่นสไลเดอร์ แล้วก็เล่นเขาวงกต อยู่เรื่อยๆ โอ้ย ก็สนุกอยู่นะเนี่ย ปีนบ้างสิ ฮึบ เฮ้ย ไม่สูงก็แบบนี้แหละ ลองเล่นเขาวงกตดู โอ้ย โอ้ย กว่าจะหาทางออกเจอ 5 โมง เมื่อถึง5 โมง ก็มีพี่อยู่3 คน เขามาที่สวนสาธารณะเพราะอะไร โต้ง ได้ไปสร้างปัญหา ให้กับพี่ พวกเขา3 คน โต้งโดนกระชากเสื้อ พวกพี่ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ ผมผิดไปแล้ว โต้งโดนซ้อมอย่างหนัก เช่น ต่อย ทุบ ตี เตะ นี่ ไอเด็ก แกน่ะ มันอ่อนแอ เก่งแต่ปาก ผมขอโทษครับ โต้งพูดยังไม่ทันขาดคำ โต้งก็นอนสลบกับพื้นแล้ว เฮ้ย ปากดี แต่อ่อนแอ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกนะ ไอเด็ก พ่อแม่ของโต้ง รอจนถึง1 ทุ่ม โต้งบอกว่าจะกลับมาบริษัทตอน5:30แต่นี่1 ทุ่มแล้ว พ่อแม่จึงรีบวิ่ง ไปที่รถ แล้วก็ไปที่สวนสาธารณะเพื่อตรวจว่าโต้งเป็นอะไร คุณคะโต้งจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย คุณ ฉันกลัวมากเลยค่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ย เสียงรถมา มันจะเป็นพ่อแม่ของเขามั้ง ไม่เป็นไรหรอก ไม่รู้ใคร คนแปลกหน้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้หรอกหนีก่อน เดี๋ยวเขาจะมาแจ้งตำรวจ เฮ้ย โต้ง โต้ง คุณแม่ของโต้งตกใจและสลบลงไปกับพื้น โต้งเป็นไรปะเนี่ย โต้ง โต้ง โต้งได้รับการบาดเจ็บเยอะมาก เฮ้ย โต้งได้รับการบาดเจ็บเช่น ช้ำ บวม ถลอก และอีกมากมาย เมื่อโต้งหาย โต้ง แม่กับพ่อขอโทษมากเลยนะลูก ที่ไม่มีเวลาให้โต้ง พ่อแม่มัวแต่วนทำงานเพื่อเงินนะลูก ลูกน่ะ หยุดฟุ่มเฟือยได้แล้ว เพราะฉะนั้นแม่จะได้มีตังค์เพียงพอใช้ แม่จะได้ไม่เมินโต้ง อีก เพราะว่า ตอนนี้ เงินเราเริ่มหมดแล้วนะโต้ง ครับ คุณแม่ ผมจะไม่ฟุ่มเฟือยแล้วครับ จบแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเด็กชายฟุ่มเฟือย ทุกคนดูรู้สึกกันยังไงบ้างคะ ทุกคนอยากหยุดฟุ่มเฟือยกันไหมคะ เพราะฉะนั้นหยุดฟุ่มเฟือยดีที่สุดแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการลงละครสั้น แล้วก็การสร้างบ้านและการลงคลิปด้วยนะคะ บุย